สโมสรไทยลีกเตรียมทุ่ม สามสิบ ล้านดึงโจนาธานเข็มดีกลับมาค้าแข้งเมืองไทย อาเซียนยอมรับชนาธิปธีราทรทำให้ช้างศึกน่ากลัวมาก เมืองทองแข็งแกร่งสุดๆเมื่อเล่นในบ้าน สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้มีเรื่องของโจนาธานเข็มดีนะครับกองหลังดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเนี่ยล่าสุดมีรายงานจากสื่อเมืองนอกนะครับว่าตอนนี้มีทีมจากไทยลีกให้ความสนใจที่อยากจะคว้าตัวโจนาธานเข็มดีมาร่วมทัพพร้อมทุ่มเงินประมาณ สามสิบ ล้านบาทเพื่อดึงตัวมาเลยนะครับข่าวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองติดตามกันแล้วก็มีเรื่องของอาเซียนนะครับต่างออกมายอมรับว่าชนาธิปและธีราทรเนี่ยคือขุมกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้และทำให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งอย่างมากเมื่อมีสองคนนี้อยู่ในสนามนะครับรวมไปถึงมีเรื่องของเมืองทองกันหน่อยพวกเขาเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งอย่างมากในศึกฟุตบอลไทยลีกเลกแรกยังไม่แพ้ใครมาคุยถึงเขากันหน่อยนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ แปดหมื่น sub ไปด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากกันด้วยคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในช่วงแรกของคลิปนี้นะครับไปพูดถึงเรื่องของโจนาธานเข็มดีกันก่อนนะครับก็เป็นกองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก ที่มีดีกรีทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ผ่านมาปรากฏว่าโจนาธานเข็มดีเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมได้รับคำชมอย่างมากนะครับทั้งเรื่องของฝีเท้ารวมถึง passion ในการเล่นและเขาก็รักที่จะเล่นให้กับทีมชาติไทยอย่างมากก่อนที่ล่าสุดจะถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการไปลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนในช่วงปลายปีนี้เป็นที่เรียบร้อยและโจนาธานเข็มดีจะมาช่วยทีมชาติไทยแน่นอนนะครับซึ่งโจนาธานเข็มดีในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้คาดการณ์กันว่าเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นพอสมควรเลยนะครับเพราะต้องยอมรับว่ากองหลังทีมชาติไทยที่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟในตอนนี้ตัวเลือกมีไม่เยอะก็จะมีมานูเอลทอมเอเลียสดอเลาะปาวีแล้วก็โจนาธานเข็มดีซึ่งผมเชื่อว่าโจนาธานเข็มดีจะได้รับโอกาสลงสนามจากมาโน่โพกิ้งพอสมควรเลยถ้าเกิดเขาสามารถยกระดับฝีเท้าได้และผ่านบททดสอบในอาเซียนด้วยการพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จเนี่ยผมมองว่าโจนาธานเข็มดีจะเป็นกองหลังอนาคตไกลและเป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงเลยนะครับก็รอติดตามว่าน้องเขาจะสามารถยกระดับฝีเท้าเล่นกับบรรดารุ่นพี่ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ดีแค่ไหนก็รอติดตามเพราะต้องยอมรับว่าน้องเขาเพิ่งอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นนะครับแต่เรื่องของ passion และฝีเท้าด้วยการที่ไปค้าแข้งในยุโรปเนี่ยมันทำให้เขาแลดูดีมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกองหลังที่มีความสามารถสูงก็รอดูเลยนะครับว่าพอมาเจอกับผู้ใหญ่ในทีมชาติไทยชุดใหญ่จะปรับตัวได้ดีแค่ไหนแต่เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทย เชียร์ทางฝั่งโจนาธานเข็มดีอย่างแน่นอนเพราะเขาเนี่ยรักในการเล่นให้กับทีมชาติไทยอย่างมากแล้วก็ล่าสุดมีข่าวที่ฮือฮาอย่างมากในตอนนี้แต่ผมย้ำอีกครั้งว่าข่าวนี้ควรจะฟังหูไว้หูนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นสื่อชื่อดังของประเทศเดนมาร์กนะครับอย่างสปอร์ตฟินถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเขาได้ออกมาพาดหัวข่าวใหญ่ๆเลยนะครับว่าโจนาธานเข็มดีกองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กจากสโมสร โอ บี โอ เดนเซ่เนี่ยถูกสโมสรหนึ่งจากไทยลีกยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเป็นที่เรียบร้อยแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นสโมสรไหนในไทยลีกพร้อมกันนี้ยังมีสโมสรจากเจลีกประเทศญี่ปุ่นติดตามสถานการณ์ของโจนาธานเข็มดีอยู่เช่นกันแต่ก็ยังไม่เปิดเผยว่าเป็นสโมสรไหนนะครับพอสื่อของเดนมาร์กออกมาเปิดเผยข่าวนี้ก็มีทางฝั่งสื่อของเมืองไทยอย่างบอลไทย ดอท คอม ก็ออกมาตีข่าวนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งถือว่าน่าสนใจอย่างมากนะครับและสื่อเดนมาร์กเขาก็รายงานต่ออีกว่าทีมจากไทยลีกที่จะขอซื้อตัวโจนาธานเข็มดีเนี่ยเป็นทีมยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตาม โจนาธานเข็มดีตอนนี้ โอ บี โอ เดนเซ่ตั้งค่าตัวของเขาไว้ที่หนึ่งล้านยูโรหรือประมาณสามสิบแปดล้านบาทเพื่อเป็นค่าฉีกสัญญาหากสโมสรไทยต้องการต้องจ่ายราคานี้เท่านั้น รวมไปถึงเขายังระบุอีกว่าโจนาธานเข็มดีเนี่ยเป็นกองหลังดาวรุ่งที่เกิดในประเทศไทยและเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งและมีความสุขุมในการเล่นเกมรับและเพิ่งได้รับสัญญาอาชีพเพื่อขึ้นสู่ชุดใหญ่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็มีโอกาสได้ลงเล่นในเกมบอลถ้วยไปแล้วหนึ่งนัดแล้วก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยทั้งชุด ยู ยี่สิบสาม และชุดชิงแชมป์อาเซียนปลายปีนี้ด้วยฝีเท้าระดับนี้ไม่แปลกใจทำให้ทีมจากไทยลีกทีมยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งให้ความสนใจและมีรายงานว่าพร้อมยื่นข้อเสนอ สามสิบแปด ล้านให้กับทางฝั่ง โอ บี โอ เดนเซ่ อันนี้เป็นรายงานจากสื่อเดนมาร์กนะครับฟังหูไว้หูแล้วกันผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะชัดเจนยังไงแต่พอเป็นสื่อต่างประเทศเขาได้เผยออกมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องน่าสนใจว่าทีมจากไทยลีกทีมไหนพร้อมจะทุ่มเพราะต้องยอมรับว่าสามสิบแปดล้านบาทก็ถือว่าสูงอย่างมากนะครับแต่โอ้โหถ้าเกิดซื้อมาจริงเนี่ยผมบอกเลยว่าฮือฮาอย่างมากเลยนะครับในฟุตบอลไทยลีกแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวจริงหรือเปล่าแต่สำหรับผมนะผมก็ยังอยากเห็นโจนาธานเข็มดีค้าแข้งอยู่ต่างประเทศเพื่อยกระดับฝีเท้าน้องเขาเพิ่งอายุสิบเก้าปีเองเลยนะครับยังพัฒนาไปได้ไกลเลยอ่ะก็รอดูแล้วกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของน้องเขาถ้าเกิดเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงและเขาตัดสินใจย้ายมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วกันนะครับแต่ในมุมมองแฟนฟุตบอลชาวไทยผมเชื่อว่าอยากเห็นโจนาธานเข็มดีพัฒนาฝีเท้าแล้วก็อยู่ค้าแข้งในยุโรปต่อข่าวนี้ก็รอติดตามว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับแต่ทีมจากไทยลีกเนี่ยกับการทุ่มเงิน สามสิบถึงสามสิบแปด ล้านบาทตามที่เป็นค่าตัวของโอเบโอเดนเซ่ตั้งไว้เนี่ย มันก็มีไม่กี่ทีมในตอนนี้ครับมีแค่ สองสาม ทีมในไทยลีกที่พร้อมทุ่มแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทีมไหนแหละก็รอดูแล้วกันนะครับยิ่งถ้าสมมุติว่าโจนาธานเข็มดีโชว์ฟอร์มดีในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปลายปีนี้นะครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะอ่ะก็รอติดตามแต่ที่แน่เนี่ยโจนาธานเข็มดีผมเชื่อว่าเขาจะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้และเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นพอสมควรและแน่นอนจะเป็นอนาคตใหม่ของวงการฟุตบอลไทยในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเพราะตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ทัพช้างศึกปวดหัวอย่างมากเพราะมีตัวเลือกใช้งานค่อนข้างน้อยจริงๆนะครับก็เนี่ยแหละโจนาธานเข็มดีก็เป็นอีกหนึ่งความหวังก็ดูกันว่าพอมาเล่นกับผู้ใหญ่ชุดใหญ่เต็มๆเนี่ยเขาจะมีผลงานที่ดีหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยเชียร์เขาเต็มที่อยู่แล้วเพราะเขาเป็นนักเตะที่มี passion สูงแล้วก็อินกับเกมมากและเขาก็พูดเสมอว่าเขาภูมิใจอย่างมากที่มารับใช้ทีมชาติไทยก็รอติดตามเรื่องนี้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าโจนาธานเข็มดีจะกลับมาค้าแข้งฟุตบอลไทยลีกก็รอดูนะครับแต่ย้ำว่าข่าวเนี้ยเป็นข่าวจากประเทศเดนมาร์กสื่อเนี่ยสปอร์ตฟินเขาออกมารายงานนะครับไม่ใช่สื่อไทยรายงานนะย้ำอีกครั้งก็รอดูนะครับว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าตามที่สื่อเดนมาร์กออกมาเผยนะ จากนั้นไปพูดถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับเดี๋ยวกำลังจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนช่วงปลายปีนี้แล้วนะครับภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้งนะซึ่งตอนนี้ทัพช้างศึกก็เรียกได้ว่ากำลังวางแผนเลยโดยเฉพาะทีมงานสตาฟโค้ชนะครับเพราะเกมแรกที่พบกับติมอร์เลสเตเนี่ยวันที่ห้าธันวาคมก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับถึงตอนนี้ทีมชาติไทยเนี่ยก็ยังต้องลุ้นในเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะหลายๆคนอย่างประกรณ์เปรมพักล่าสุดก็เจ็บกับการท่าเรือนะครับเช่นเดียวกับฟิลิปโรเลอร์ฟิลิปโรเลอร์เนี่ยเขากลับไปรักษาอาการเจ็บที่ประเทศเยอรมันและคาดว่าจะยังไม่ถอนตัวนะครับแต่จะพยายามให้หายเจ็บและกลับมาช่วยทีมชาติไทยให้ได้ในชิงแชมป์อาเซียนช่วงปลายปีนี้ก็รอติดตามว่าจะหายทันหรือเปล่าสำหรับฟิลิปโรเลอร์นะครับก็รอดูแต่ทีมชาติไทยในตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นข่าวดีคือการที่เราได้เห็นพี่เจชนาธิปสงกระสินมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติไทยจากฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรและพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสองนักเตะที่ค้าแข้งในฟุตบอลเจลีกมีความฟิตที่สมบูรณ์และมีความมั่นใจสุดๆมันสามารถช่วยยกระดับทีมชาติไทยของเราได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในเกมเจลีกนัดล่าสุดนัดรองสุดท้ายฟอร์มของพี่เจชนาธิปต้องบอกว่าสุดมากๆนะครับทำไปสองแอสซิสต์และเป็นแอสซิสต์ที่ต้องบอกว่าคมกริบจ่ายให้เพื่อนร่วมทีมยิงแล้วก็รวมไปถึงประตูที่สามที่ซัปโปโรทำได้ จังหวะที่พี่เจชนาธิปไหลนิ่มๆและก่อนจะเป็นเพื่อนร่วมทีมปาดให้ทูสิทธิ์ยิงเนี่ยนี่ก็มาจากพี่เจชนาธิปเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยพอหายเจ็บกลับมาฟิตสมบูรณ์ฟอร์มของพี่เจชนาธิปก็เริ่มกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับคือพี่เจชนาธิปเวลาเขาได้บอลเนี่ยเขาจะให้เพื่อนร่วมทีมง่ายๆและ ถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมวิ่งช่องดีๆเขาสามารถจ่ายได้เลยซึ่งเป็นสิ่งที่ถนัดอยู่แล้วแล้วก็พี่เจชนาธิปสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากเขาได้ชัดในช่วงเจลีกปลายฤดูกาลเนี่ยสภาพร่างกายของเขาหนาขึ้นแล้วก็ฟิตจัดๆเลยนะครับเห็นได้ชัดว่าเขาเนี่ยพยายามจะเลี้ยงพยายามจะยิงเองเพื่อเรียกความมั่นใจก่อนมาช่วยทีมชาติไทยนะครับและการที่นั้นล่าสุดทำได้สองแอสซิสต์เนี่ยก็ทำให้เขาปลดล็อกแล้วก็มีความสุขอย่างมากและเหลืออีกหนึ่งเกมนะครับในช่วงนัดสุดท้ายของเจลีกเขาก็ยังคงเป็นตัวหลักให้กับซัปโปโรแน่นอนยิ่งถ้าเกิดพี่เจชนาธิปยิงประตูได้จะทำให้เขาเพิ่มความมั่นใจขึ้นหลายๆเท่าและมันจะส่งผลโดยตรงต่อทีมชาติไทยในชิงแชมป์อาเซียนเพราะถ้าพี่เจชนาธิปฟอร์มดีเนี่ยมันก็ทำให้ทีมชาติไทยน่ากลัวจริงๆและเขาเนี่ยกระหายอยากจะมาช่วยทีมชาติไทยอย่างมากเพราะครั้งล่าสุดในบอลโลกรอบคัดเลือกเขาจะมาอยู่แล้วแต่เขาก็เจอการบาดเจ็บเล่นงานเลยไม่ได้มาแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาตั้งมั่นอยากจะช่วยทีมชาติไทยให้กลับมามีฟอร์มที่ดีให้ได้นะครับก็ลุ้นกันนะสุดท้ายอย่าให้พี่เจชนาธิปเจ็บให้เขาฟิตสมบูรณ์แล้วก็มาช่วยทีมชาติไทยหลังจากจบเจลีกก็จะเดินทางมาที่สิงคโปร์แล้วก็ช่วยทีมชาติไทยนะครับขณะที่อีกหนึ่งคนคือพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเกมล่าสุดที่มารินอสเจอกับทางฝั่งวิสเซลโกเบนะครับมารินอสบุกชนะสองต่อศูนย์พี่อุ้มลงเล่นครบเก้าสิบนาทีและการเจอกับทีมเก่าอย่างโกเบไม่ใช่งานง่ายแถมแนวรุกโกเบคุณไปดูเลยนะครับ โยชิโนริมูโตะยูยะโอซาโกะอิเนสตาซัมแปนี่คือนักเตะระดับท็อปของฟุตบอลเจลีกรวมถึงยังมีโกโตคุซากาอิโฮตารุยามากุจิแต่เกมรับของมารินอสพี่อุ้มก็มีส่วนร่วมเยอะมากในการป้องกันให้ทีมไม่เสียประตูเล่นได้อย่างมี passion เล่นได้อย่างดุดัน และไม่เกรงกลัวนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นหรือซูเปอร์สตาร์อย่างอิเนสตาเลยนะครับดูนัดล่าสุดเนี่ยพี่อุ้มมีจังหวะที่กระแทกกับอิเนสตาโอ้โหต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่มั่นใจสุดๆอย่างมากในตอนนี้สำหรับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับและตอนนี้ทำให้มารินอสเนี่ยการันตีจบรองแชมป์ฟุตบอลเจลีกเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับโควต้าไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกปีหน้าพี่อุ้มนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสุดยอดนักฟุตบอลไทยนะครับประสบความสำเร็จสุดๆหนึ่งแชมป์เจลีกหนึ่งรองแชมป์ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งรายการที่ผมอยากเห็นเขา ไปเป็นแชมป์เหมือนกันก็คือแชมป์เอเชียอย่างฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งถ้าอยู่กับมารินอสมันก็มีโอกาสได้เพราะดูสไตล์การเล่นดูคุณภาพผู้เล่นก็ต่อกรกับทุกทีมในเอเชียได้เลยนะครับสำหรับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนอกจากนี้นะครับพี่อุ้มเนี่ยยังได้รับคำชมจากสื่อญี่ปุ่นและได้คะแนนถึงเจ็ดคะแนนด้วยกันนะครับโดยสื่อญี่ปุ่นเขาบอกว่าพี่อุ้มไปกับบอลได้ดีในช่วงท้ายเกมแล้วก็มีหลายจังหวะที่เรียกฟาวล์ได้เทคนิคเฉพาะตัวนี่หวือหวามากแล้วก็ทำให้ เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายนะครับสถิติเนี่ยลงเล่นเก้าสิบนาทีโอกาสยิงหนึ่งครั้งผ่านบอลห้าสิบแปดครั้งผ่านบอลสำเร็จสี่สิบเอ็ดครั้งคอสบอลสองครั้ง วิ่งรวมสิบกิโลพี่อุ้มอ่ะในเกมกับโกเบแล้ววิ่งระยะทางรวมในเจลีกตอนนี้สองร้อยกว่าแล้วอ่ะสำหรับพี่อุ้มอ่ะซึ่งถือว่าฟิตมากสปรินต์ไปสิบหกครั้งด้วยกันสำหรับพี่อุ้มธีราทรแล้วก็แน่นอนนะครับลุ้นเป็นสิบเอ็ดนักเตะยอดเยี่ยมฟุตบอลเจลีกได้เลยนะถือว่ามีผลงานที่ดีสำหรับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับยิ่งเล่นยิ่งแกร่งและบทพิสูจน์ของเขาผ่านมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าเจอนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นก็เก็บได้หมด รวมถึงเจอนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ซัมแปยามากุจิอิเนสตาพี่อุ้มก็เรียกได้ว่าสู้ได้แบบสนุกอย่างมากถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เก่งมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีแบ็กซ้ายแบบนี้อีกได้หรือเปล่าสำหรับทีมชาติไทยก็รอดูนะครับแต่พี่อุ้มเก่งจริงและแน่นอนนะครับจากฟอร์มการเล่นของทั้งพี่เจชนาธิปและพี่อุ้มธีราทรเนี่ย พอแฟนบอลในอาเซียนได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเวียดนามฟิลิปปินส์สิงคโปร์หรือมาเลเซียได้เห็นฟอร์มของพี่เจชนาธิปกับพี่อุ้มธีราทรที่สามารถโชว์ผลงานได้ดีในฟุตบอลระดับสูงอย่างฟุตบอลเจลีกเนี่ยเขาก็ต่างออกมาชื่นชมนะว่าพี่เจชนาธิปพี่อุ้มเนี่ยเป็นความภูมิใจของชาวอาเซียนที่พิสูจน์ให้เห็นว่านักเตะในอาเซียนก็สามารถต่อกรกับนักเตะระดับเอเชียและไปเล่นในลีกสูงสุดได้แบบเต็มที่ได้แบบเฉิดฉายนะครับนอกจากนี้ยังยอมรับอีกว่า นักเตะอย่างชนาธิปและธีราทรเนี่ยทำให้ทีมชาติไทยน่ากลัวขึ้นเมื่อมีสองคนนี้อยู่ในสนามเพราะฝีเท้าของเขาไปอีกระดับแล้วและเวลาเจอในอาเซียนเนี่ยคุณภาพฟุตบอลอาจจะต่ำกว่าทางเจลีกจะทำให้สองคนนี้เล่นง่ายและจะทำให้เฉิดฉายมากกว่าเดิมอีกนะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์ต่างๆในอาเซียนและก็ตามสื่อต่างๆที่ผมรวบรวมมาซึ่งถือว่าก็ภาวนาให้ทั้งคู่ไม่เจ็บแล้วก็มาช่วยทีมชาติไทยได้แบบเต็มที่แล้วกันในชิงแชมป์อาเซียนปลายปีนี้ผมบอกเลยว่าสองคนนี้อยากช่วยทีมชาติไทยอย่างมากและกระหายที่อยากจะลงสนามสุดๆแต่ก็อาจจะช่วยเขากันได้นะครับในนัดสุดท้ายของฟุตบอลเจลีกพี่เจชนาธิปก็ยังคงลงสนามแน่นอนส่วนพี่อุ้มธีราทรจะกลับไปเล่นในบ้านมารินอสเปิดบ้านเจอฟอนตาเล่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่สนุกถ้าเกิดเขาพามารินอสชนะฟอนตาเล่ได้บอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่สุดยอดอย่างมากก็รอติดตามนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของทีมชาติไทยจากนั้นคลิปนี้มาปิดท้ายกันที่เรื่องของเมืองทองกันหน่อยนะครับเกมล่าสุดนัดสุดท้ายของเลกแรกก็เปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมาไปแบบขาดลอยสี่ประตูต่อหนึ่งเกมนี้ผมได้ไปดูที่สนามดูแบบเต็มๆนะครับเพราะว่าได้รับโอกาสไปเป็น commentator ไลฟ์สดก่อนเกมหลังเกมผ่านทางเมืองทองทีวีทั้ง fanpage Facebook แล้วก็ YouTube นะครับเชื่อว่าแฟนๆคงจะได้ชมกันไปแล้วแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายผมอย่างมากนะครับรู้สึกตื่นเต้นและ happy มากๆเลยและเกมที่เมืองทองเจอกับโคราชนี่ได้บอกเลยว่าเมืองทองเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับฟุตบอลเร็วบอลจ่ายทำชิ่ง หนึ่งสอง ทะลุช่องแล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์ท่วมท้น สี่ต่อหนึ่ง เอาจริงๆเมืองทองน่ายิงได้มากกว่าสี่ลูกด้วยนะครับพบเกมลุกวันนี้ ดีมากแทงเป็นหลุดอย่างเดียวเลยนะครับวิลเลียนพ็อปยิงสองกรวิทย์ลากหลบสองแล้วก็ยิงสุดสวยปรเมศก็ลงมายิงแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่ฟอร์มดีนะครับโดยเฉพาะพิชากับวีระเทพนี่คือคู่กลางที่ลงตัวที่สุดของเมืองทองนะตอนนี้นะครับ แต่ละคนมี job ที่ชัดเจนนะครับพิชาคอยวิ่งไล่คอยตัดบอลพาบอลไปข้างหน้าส่วนวีระเทพคอยโฮบอลและจังหวะของวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ย เวลาเขาใช้ skill ล็อกหลบคู่ต่อสู้มันเนียนตามากและจังหวะการวางบอลยาวก็สุดๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่กลางที่เล่นดีจริงๆจนไม่แปลกใจที่พวกเขาจะติดทีมชาติไทยและมีสิทธิ์ที่จะได้ลงสนามด้วยทั้งพิชาแล้วก็วีระเทพนะครับโดยรวมแล้วเมืองทองในเลกแรกกับการเล่นในบ้านพวกเขาโชว์ฟอร์มได้แข็งแกร่งอย่างมากไม่แพ้ใครเลยนะครับมาริโอพาเมืองทองเล่นในบ้านเนี่ยชนะและเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเลยถือว่าเป็นผลงานที่ดีสำหรับการเล่นในบ้านคือเล่นในบ้านเมืองทองเนี่ยแฟนบอลเมืองทองเข้ามา support และนักเตะวัยรุ่นเนี่ยพอได้รับเรียกได้ว่าแรงเชียร์เนี่ยมันทำให้มีแรงวิ่งขึ้นเยอะแล้วมาริโอก็ปลุก passion ได้แบบเต็มที่ก็ทำให้เมืองทองเล่นในบ้านแข็งแกร่งและน่ากลัวนะครับขณะที่เกมเยือนเป็นสิ่งที่ต้องปรับเยอะมากๆเพราะเมืองทองมักจะไปเสียแต้มกับการเล่นเป็นทีมเยือนเยอะไม่ค่อยชนะแล้วก็จะแพ้เป็นซะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ต้องปรับกันไปในช่วงเลกที่สองซึ่งมาริโอก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าต้องแก้จุดไหน และผมเชื่อว่ามาริโอน่าจะแก้ได้และอีกอย่างมาริโอเป็นเฮดโค้ชที่มี passion สูงและนักเตะเมืองทองตอนนี้ต้องการพิสูจน์ตัวเองนะครับต้องการยกระดับฝีเท้าหลายๆคนได้รับโอกาสแล้วก็เล่นได้ดูดีขึ้นวิลเลนพ็อปนี่ก็ขึ้นนำเป็นดาวซัลโวและยิงไปสิบประตูจริงๆวิลเลนพ็อปน่ายิงได้มากกว่าสิบประตูนะครับโอกาสอย่างเยอะเลยแต่ก็โดยรวมแล้วจากนักเตะที่บอกว่าเล่นไม่ได้เลยในเมื่อปีที่แล้วแต่คราวนี้เขากลายเป็นความหวังในแนวรุกของเมืองทองไปแล้วสำหรับวิลเลนพ็อปขณะที่ศูนย์หน้าดาวรุ่งสองคนทั้งปรเมศกับกรวิทย์ก็มั่นใจขึ้นปรเมศก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้เมืองทองมีความน่ากลัวมากขึ้นและเลขสองก็คาดว่าน่าจะมีศูนย์หน้าต่างชาติมาเสริมทัพเหมือนกันนะครับก็รอดูแล้วกันสำหรับแฟนบอลเมืองทองแต่โดยรวมแล้วเลขแรกของเมืองทองเล่นในบ้านแข็งแกร่งจริงๆนะครับชนะได้แล้วก็เรียกได้ว่าไม่แพ้ใครแต่เกมเยือนต้องปรับเพราะเกมเยือนแพ้เยอะแล้วก็เสียแต้มไปเยอะซึ่งถ้าเกิดจะลุ้นจบ top three หรือ top five เนี่ยหรือลุ้นหัวตารางเนี่ยพวกเขาต้องเล่นเกมเยือนให้ดีกว่านี้และเจอทีมใหญ่เนี่ยต้องเก็บแต้มให้ได้นะครับเพราะปีนี้เมืองทองเจอทีมใหญ่เนี่ยในเลกแรกนะแพ้บุรีรัมย์แพ้ บี จี แพ้แบงคอกแพ้ท่าเรือนะครับมีเอาชนะเชียงรายได้แล้วก็เสมอชลบุรีนะครับ ผลงานต้องดีกว่านี้เมื่อเจอกับทีมใหญ่ด้วยกันก็รอดูแต่ผมว่าทิศทางของเมืองทองเนี่ยใช้เวลาปีสองปีเดี๋ยวจะกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆรอดูเลยนะครับอ่ะแฟนเมืองทองคิดยังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยในคลิปนี้นะครับแล้วก็มานี้แล้วกันในคลิปนี้ใน channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระที่ผมนำฝากกันนะครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยมุ่งสู่ แปดหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ